รีวิวชุดอีกหนึ่งชุดนะครับ ซึ่งมีลูกค้านะครับได้สั่งซื้อมาจากจังหวัดหนองคายนะครับ ซึ่งลูกค้าได้ดูจากคลิปที่ทางร้านฮิปโปของเราได้ทำการรีวิวชุดไปแล้วนะครับ ก็อยาก สนจิตสนใจชุดไปใช้งานนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นชุดนะครับ8x8นะครับไปใช้งานนะครับ ก็มีประมาณนี้นะตู้ 18 นิ้วจะเป็น XA 18 นิ้ว X Audio นะครับจำนวน 8 ใบแล้วก็เสียงกลางก็จะเป็นตัวแท้ง V2 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวซีรีส์ล่าสุด Power D 802 2แท่นแล้วก็ตัว D 804นะครับขับกลางแหลมนะครับ1แท่น อันนี้ขับ channel ละ2ใบทั้งหมดนะครับลิ้นที่4โอห์มทั้งหมดนะครับ cross ก็เป็น cross อนาล็อกนะครับ1ตัวแล้วก็ EQ 1ตัวแล้วก็มีปลั๊กติด rack แล้วก็มิกเซอร์เป็นของ Alto นะครับ Alto Light 802นะครับแล้วก็พร้อม rack ด้วยนะครับ 10U หรือ 24 นิ้วนะครับพร้อมสายสัญญาณเบสเซตต่างๆ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันนะครับว่าน้ำเสียงของชุดนี้ของลูกค้าที่จังหวัดหนองคายจะไพเราะขนาดไหนไปฟังกันครับ
มันเป็นอะไรที่แปลกแหวกแนวจัดหนักพอเจอปุ๊บรักปั๊บแบบแป๊บที่ต้นพันมันเคยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันถวายดอกบัวร่วมกันแต่ฟังก่อนเจอน้องปุ๊บรักปั๊บรักแบบข้ามขั้นตอนไม่คุ้นหน้ามาก่อนแต่เจอปั๊บประทับใจ แต่ว่าคบกันใหม่ๆหัวใจพี่สลบโดยเจอปั๊บรักปุ๊บไม่มีเหตุผลใดๆ
โอ้นะครับข้างในอยู่ไม่ได้นะครับกระสุนมากนะครับถ้าใครสนจิตสนใจชุดนี้ก็ติดต่อได้เลยครับ 170,000 บาทครับ